สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องเป็นบอกว่าเป็นวันจันทร์ที่ดูสดใสนะครับนะไม่ใช่ว่าเป็นจันทร์ที่เลวร้ายอะไร
ครับ
เพราะอย่างน้อยก็บวกได้เหมือนกัน
ครับ เป็นแสงสีเขียวให้เห็นบ้างนะครับ
ใช่ ใช่ครับ หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาลงโอ้โห
3 วันรวดครับ
ลงไป 3วันรวดลงไปเมื่อวานลงไป 4% กว่า
ครับ
นะครับ เยอะนะฮะนะครับนะลงไปแบบไม่ต้องติดเบรกกันเลยนะครับนะแต่วันนี้มาก็
ครับ
SET เองก็สามารถที่จะมีการ rebound ขึ้นมานะครับนะแต่ยังบอกตรงว่าถ้าถามว่าปัจจัยมันมีอะไรหรือเปล่าผมว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่ในแง่มากนะอาจจะมีส่วนอยู่บ้างคือเรื่องจริงมันก็นิดหน่อยนะคือเรื่องของกลุ่มแบงก์ตัวนี้ออกมาช่วงหลังออกมาเริ่มดีขึ้นนะฮะเช่น
ครับ ครับ ครับ
KBank กรุงไทยแบงก์อะไรต่างๆออกมาก็ดีขึ้น แล้วก็สังเกตว่าวันนี้ใครกล้าที่จะเอา XD กับตัว KBank ก็ยิ้มไป
ใช่ครับ
นะเพราะลงน้อยนะครับนะแต่
อืมครับ
XD รู้สึกจะจ่ายไป6บาทนะครับแต่ราคาหุ้นลงมานิดเดียวนะครับนะ
ครับ ลงน้อยมากครับ
แต่ว่ามันไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าหุ้นมันไม่ได้ไปไหน
ครับ
หุ้นมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วจาก KBank นะครับมันก็เลยเหมือนก็เอฟเฟกต์มันก็น้อยอยู่แล้ว แล้วก็เผื่อว่านี่ออกมาดีก็ช่วยค้ำเลย
ครับ
ครับนะแต่บางตัวอย่างเช่น SCB จะมองต่างเพราะ SCB เปิดมาวันนั้นประกาศว่าจะจ่าย X ปุ๊บราคากระโดดขึ้นไปเลยนะก็
ใช่ครับราคารับล่วงหน้าไปแล้ว
ใช่มันเลยถอยกลับลงมาก็เริ่มปกติเฉยๆนะครับนะอันนี้มันก็เบอร์ว่ามันไม่ได้ไปไหนมันก็เลยเบอร์ว่ามีข่าวเรื่องนี่มาซ้ำก็ไปเสริมเข้าไปด้วย
ครับเยอะเหมือนกัน ครับ ครับ
หุ้นมันก็เลยไม่ลงนะครับนั่นเองนะครับนะแล้วก็ แน่นอนถามว่าประเทศไทยไลฟ์อยู่นี่อยู่ไหนคืออยู่ที่ข้างนอกนะครับกระแสข้างนอกวันนี้เอเชียใหญ่ก็
ครับ
rebound นะครับนะแต่ถ้าบอกว่าดูแล้วยังไม่ค่อยมั่นคงนะเพราะว่าเอเชีย rebound เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือเล่นกระแสแหละผลประกอบการของอเมริกามาดีในหลายตัวนะครับสถานการณ์ตะวันออกกลางก็ดูผ่อนขึ้นถูกไหมฮะคือดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะทางอิหร่านก็บอกเขาไม่ตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ต้องมารอดูสถานการณ์เป็นยังไงต่อแต่เทรนด์มันก็พอผ่อนคลายปุ๊บมันก็เหมือนไม่มีเหตุมากดดันหุ้นนะครับก็กลับไปว่ากันที่เรื่องของนี่ของแต่ละตลาดไปนะครับนะเช้านี้ก็เลยเห็นส่วนใหญ่จะ
ครับ ครับ ครับ
rebound นะครับนะแต่เทไปเห็นมาตอนนี้ถือว่าบางตลาดก็เริ่มติดลบก็มีเห็นเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องระวังเผื่อไว้แล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ อืม
วันนี้ตลาดหุ้นขึ้นจริงเนี่ย แต่คุณไปดู bond yield อเมริกานะฮะ
ครับ
2 ปีกับ10 ปีคุณดูเอานะฮะมันขึ้นเอาขึ้นเอา
โอ้ เริ่มเร่งตัวอีกรอบแล้วนะ
นะครับนะคือ
โอ้2 ปีแต่5%เลย
ถ้าขึ้นไปเนี่ยตัวหุ้นมีโอกาสตกนะฮะแสดงว่าอะไรเขาบอกว่าดอกเบี้ยอเมริกาอาจจะไม่ลง
ครับ อืม
นี่คือสิ่งที่มันกำลังบอกออกมาเรื่องของ
ครับ
bond yield นะครับนี่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนะก็ดูไว้หน่อยนะฮะตอนเผื่อว่าวันนี้กระแสนอกเล่นเป็นเรื่องอื่นเรื่องนี้ไม่พูดถึงนั่นเองนะครับนะแล้วตามบ้านเราก็เกาะกระแสขึ้นไปวันนี้เราก็ซื้อตัวใหญ่กลับเข้าไปนะครับ
ครับ อืม
ก็นำโดยกลุ่มแบงค์นะครับมีแบงค์มีอะไรมามีไฟแนนซ์มีขนส่งมี
ครับ
commerce มี ICT
ครับ
แล้วก็เดลต้าวันนี้ก็บวกนิดหน่อย นะครับนะก็เล่นตามกระแสมาเฉยๆครับนะแต่ไปเซ็ตจริงได้แล้วก็แต่ก็ตามดูจาก volume ตลาดถือน้อยนะ22,000ถึง22,914 ล้านบาท
อืม
volume ขึ้นมา 15 จุด volume 22,000แต่ตอนลง
ครับ
volume ออกมา 30,000ยังไงเนี่ยโอ้โห
จริงครับ
ต่างกันลิบลับนะครับเนี่ย
แต่ตอนฟื้น volume น้อย
น้อยใช่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แต่เวลาลง volume มาเยอะครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนเองอาจจะไม่ค่อยแน่ใจกับต่างชาติเพราะว่าช่วงนี้ก็ขายหุ้นขาย
ครับ
Tfex อยู่
ครับ
ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะคุณเข้าไปแล้วโดนเขาซ้ำหรือเปล่านะครับนะมันก็เลยอาจเป็นแบบนั้นก็ได้กัน
อืม
volume ก็เลยไม่ค่อยมาแต่ถือว่าทรายไม่ค่อยดีนะเพราะว่าถ้าขึ้นแล้ว volume น้อยๆนี่ผมบอกเลยต้องระวังตัวนะครับนะครับเช้านี้ปิดที่
ครับ
1347.10 บวกไป 15.02 นะครับนะก็ถือว่าเป็นการ rebound ทางเทคนิคนะครับแต่ถามว่ามันจะฟื้นตัวเป็นตามรูปแบบหรือไม่ต้องมาลุ้นกันต่อในภาคบ่ายนะครับนะเพราะว่าเช้านี้ยังไม่ปิด
ครับ ครับ
gap
อืม
นะ1มา1339จะไม่ผิด1349มันจะไม่ปิด gap นะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อครับส่วน
จริงครับ
Tfex ครับ
ครับในส่วน Tfex นะครับ SET เองเนี่ยเขาปิดครึ่งเช้าฟื้นตัวไปใกล้เคียงกับเซ็ตนะ บวกไป 1.18% หลักๆก็ AOT Gulf Delta Advance เนี่ยอย่างที่อาจารย์เล่าไปนะครับช่วยหนุนราคาทำให้ลงมา 4 วันเนี่ยเริ่มที่จะบวกเป็นวันแรกแล้วในวันจันทร์นี้นะครับ ก็ส่วนฟิวเจอร์ S50 M24 เนี่ยฟื้นตัวได้แรงกว่าดัชนีนะครับบวกไปถึง 1.66% เลยนะครับบวกแรงกว่าเยอะนะครับก็ถือว่าส่วนหนึ่งชดเชยกับการที่ร่วงแรงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ด้วยนะครับแล้วอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ หุ้น K-Bank เนี่ยขึ้น XD แต่ไม่ลงนะครับคือลงน้อยมากนะครับปิดครึ่งเช้านี้ติดลบไปหน่อยเดียวนะครับ ทำให้ มันส่งผลบวกต่อราคา S50 M24 แล้วก็ตัว K-Bank Future ด้วยทำให้ที่มันลงไปก่อนเนี่ยเด้งกลับมาได้แรงกว่าตัว underlying ก็คือตัว หุ้นอ้างอิงของมันนะครับนี่ก็ทำให้แนวโน้ม น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับทีนี้เนี่ย การที่ฟื้นตัวมาเนี่ยก็ CDM เนี่ยไปชนโลของเมื่อวันศุกร์แล้วที่ 820 ปิดที่ 821.5 ครึ่งเช้า ถ้าบ่ายนี้ประคองตัวแล้วยืน 820 เอาไว้ได้นะก็ลุ้นฟื้นตัวในรูปแบบ Morning Star เหมือนกันนะนี่ก็คงต้องตามดูนะครับคือถามว่าระยะสั้นเนี่ย จะ นับ trading ตามน้ำเนี่ยจะเป็นฝั่ง long ก็พอลุ้นได้แต่ว่าถ้าในสายที่อยากจะให้ confirm นะเพราะว่าราคามันผันผวนมากช่วงนี้ รอดูราคาปิดวันนี้นะเราไปเทรด พรุ่งนี้ผมว่ายังทันอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นนับกลยุทธ์ฟิวเจอร์ช่วงบ่ายนะครับ
ครับก็เรียกว่าสถานการณ์ช่วงนี้ยังดูแบบไม่ค่อยชัดนักนะครับนะ
ครับ ครับ
แต่ก็ตามก็ดีหน่อยฮะเพราะว่าลงมา4วันวันนี้เขียววันหนึ่งนะก็ยังพอมีลุ้นแล้วก็
ครับ
เด้งขึ้นมาแบบมีลุ้นปิด gap นะ gap ที่ว่าคือ1349ซึ่งมันใกล้เคียงกับแนวตั้ง low แนวรับเดิมคือแถว1350 นะครับเราก็เลยบอกว่าบาทนี้ก็ลุ้นตรงแถวนี้1349
ครับ
1350ถ้าเซ็ตกลับไปยืนได้ก็จะมองเป็นเรื่องการ rebound ต่อนะครับนะแต่ที่ยังไม่ยืนก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนก็มีการปรับฐานปกคลุมได้อยู่เหมือนกันนะครับนะงั้นก็บ่ายนี้ไม่ลุ้นอะไรมากก็มองแถวนี้แหละนะครับถึงมา13เองคงเป็น1350นะครับขึ้นไปยืนเหนือได้ก่อนจะดูเป็นบวกนะครับถ้ายังไม่
ครับ จริงครับ เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยนะพอที่หลุดลงมานะ
ถ้ายังไม่ยืนก็ไม่เอานะครับแต่ว่ามันไม่ได้
ครับ ครับ
firm อะไรนะครับก็อาจจะมีแค่เทคนิค rebound เฉยๆแล้วก็ลงมาใหม่
ครับ
นะครับนะแต่การกลับไปยืนได้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นฟื้นตัวนะแต่เป็นการกลับเข้าสู่กรอบ sideway เดิมนะครับมันทำให้ตลาดหุ้นมันดูแล้วกันดูมีสีสันหน่อยก็คืออย่างน้อยก็ลงซื้อขึ้นขายได้อะไรได้ว่าไปนะครับนะ
ครับ ครับ
บ่ายนี้เราก็เลยมามองในช่างลงซื้อขึ้นขายไว้ก่อนนะครับเน้นว่าขึ้นมาขายแล้วก็ลงมาค่อยซื้อนะครับเพราะว่าผมก็เล่นรอบตลาดไปเผื่อกันเหนียวไว้ก่อนเพราะตลาดหุ้นยังดูไม่ confirm อะไรนะครับอย่างที่เราบอกว่ามันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับนะส่วนของตัวหุ้นฮะเรามองตัวของCPF
ครับ
นะครับ CPF ก็ถือว่าที่เอามาเพราะว่าช่วงหลังนี้สังเกตว่าวัน2 3 4วันมานี้สังเกตว่ามันแดงเขียวแดงเขียวสลับอยู่นะครับนะแล้วพยายามจะเด้งตัวอยู่นะครับนะแล้วก็มีรูปแบบของ
ครับ
double bottom อยู่ตรงบริเวณแถว 17.6 นะครับถ้ามองจะถือว่าอย่างน้อยก็มีลุ้น
ครับ
rebound สำหรับตัวของ CPF เพราะ RSI ก็สัญญาณเชิงบวกอยู่เหมือนกันนะครับนะมองใต้อยู่ 18.7 แล้วก็ 19.7 อันนี้มองซื้อเก็งกำไรอีกตัวก็ตัว TU นะครับ ตัวนี้บาทมานะก็ถือว่าหนุนเขาหน่อยนะก็มอง 14 ถือว่าลงมาแถว 14 บาทแล้วยืนได้นะครับนะก็ฐานที่เรามอง ถือว่ายังมีโอกาสลุ้น rebound กลับไปแถว 15 บาทเจ้าตัว
ครับ
TU นะครับก็ช่วงนี้ก็ถือว่าไงดี trading อ่ะนะครับนะเพราะทรงหุ้นก็ถือว่าโอเคนะที่มันคือไม่มีสัญญาณลบมารบกวนอะไรนะครับเพราะลงมาแล้วไอไซไม่ได้ลงตามนะก็เป็น sideway นะครับนะแล้วก็มีโอกาสลุ้น rebound เจ้าตัว TU นะครับนะส่วน
ครับ
TFEX ครับ
ในส่วน Tfex นะครับก็ ตัว Stock Future ที่เรามองว่ายังมีโอกาสลุ้น rebound นะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวของ JMT วันนี้ลงมาที่แนวรับแล้วเป็น low เดิมเลยนะ ตรงแถวแถว20 บาท 20เนี่ยแถวเนี้ยเราก็เริ่มที่จะ rebound วันนี้นะครับก็ผมว่าลุ้น rebound ต่อไปปิดในส่วนของ Common Gap นะครับที่เปิดเอาไว้ตรง แถวบริเวณ 21 บาทก็ถ้าปิดได้ก็จะลุ้นฟื้นตัวต่อสำหรับตัว JMT นะครับแต่จุด cut นะถ้าหลุด 20 บาท 20 ต้องหนีเหมือนกันนะครับ20 บาท ตรงโซนนี้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว TU นะครับราคาลงมาสร้างฐานตรงบริเวณ 14 บาทก็เป็น low เดิมของช่วงเดือนมีนานะแล้วช่วงนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับเกือบจะแตะ 37 แล้วผมว่าซื้อลุ้น rebound ขึ้นไปขายตรงโซนบริเวณ 14.5 ถึง 15 เนี่ยเป็น 2 แนวต้านที่ให้ไว้สำหรับตัว TU นะครับ ก็ดูเมื่อกี้พูดถึงค่าเงินบาทแล้วนะดูกราฟต่อเลยนะครับเกือบแตะ 37 แล้วผมว่า 37 คงน่าจะทะลุขึ้นไปนะสำหรับรอบนี้แล้วก็
ไอเดิมมันอยู่ประมาณ 37.24
ใช่ครับตรง high เดิมช่วงประมาณเดือนกันยาปีที่แล้วเลยนะครับก็ผมว่ารอบนี้ น่าจะอ่อนตัวต่อเนื่องนะครับก็ยังเป็นถือ long ต่อสำหรับ USD CDM ถึงเป้าแรกไปแล้วนะครับเป้าถัดไปแบ่งขายที่ 36.80 นะครับ ก็ในส่วนของทอง ราคาทอง spot ปรับฐานนะ 2,400 ไม่ยืนหลังที่เรา call เมื่อเช้าแล้วก็ปรับมาที่เส้นค่าเฉลี่ย 10 วันลงมาที่ 2360 ช่วงนี้น่าจะผันผวนพอสมควรแล้วก็ RSI เริ่มจะไปต่อไม่ไหวเหมือนกันนะแล้วมีรอบนี้มันมีสัญญาณเตือน bearish divergence นะครับถ้ารอบนี้ 2360 เอาไม่อยู่เนี่ยต้องระวังการพักฐานมาที่เส้น 25 วันก็ 2,300 นะครับ คือขึ้นมาเยอะผมว่าปรับลงจาก 2,400 ลงมา 100 เหรียญผมว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะต้องระวังแล้วก็ ช่วงนี้ตัวของมูลค่ามันค่อนข้างสูงนับเงินวางก็เยอะขึ้นด้วยนะครับก็เพื่อหลักประกันให้ดีนับสัญญาละ 100,000 ผมว่าเป็นจุดที่เราแนะนำนะครับ GOM ถือ วางรองต้องถือติดตามใกล้ชิดนะครับแล้วก็อย่าลืมวางจุด stop ด้วยนะครับ ทองคำแท่งบ้านเราหน่อยทองคำแท่งบ้านเราเนี่ยได้เงินบาทช่วยไว้ไหมไม่ค่อยลงนะครับ ทอง spot ลงก็จริงแต่ว่าทองคำแท่งบ้านเราเนี่ยใกล้ๆ high ที่ 41650 นะครับยังยืนได้อยู่ บาทอ่อน10สตางค์ช่วยไว้บาทละ100นะครับต่อหนึ่งน้ำหนักบาททองคำ
มาติดตามดูกันต่อไปนะครับนะก็วันนี้ข่าวสารก็ค่อนข้างจะดูเงียบๆครับเพราะเป็นช่วงของการประกาศงบนะครับนะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็มีข่าวหนึ่งก็คือตัวของ TGE นะครับนะ บอกว่าแผนของเขาคือดำเนินการตามเป้าหมายนะครับนะก็เขาบอกว่าตัวตอนนี้เองเขามีก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะชุมชนนะเฟส 1ทั้งหมด4โครงการครับก็มีที่สระแก้วครับ8เมกะวัตต์ชุมพรทั้งหมด6เมกะวัตต์แล้วก็ราชบุรี8เมกะวัตต์แล้วก็ชัยนาทนะครับนะ8เมกะวัตต์นะครับนะ คิดว่าจะทำเชิง COD ได้ในปี68นะครับนะก็ปีหน้านะครับนะ
ครับ
อีกตัวเฟส2ก็มีหมด2โครงการก็มูลค่ารวมทั้งหมด 3,700 ล้านบาทตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะก็ 9.9 เมกะวัตต์แล้วก็อุบลราชธานี 9.9 เมกะวัตต์นะครับนะ
ครับ
ก็ก่อสร้างในปีหน้านะครับแล้วก็แล้วเสร็จในปี 70 นะครับนะอันนี้เป็นเฟส2เขาอีกโครงการหนึ่งเขานะแล้วก็ทั้งปีเขาตั้งเป้าระยะยาวครับว่าตัวเขาจะมีโครงการผลิตและก็จ่ายไฟฟ้าครับ รวมทั้งสิ้นทั้งหมด 200 เมกะวัตต์ครับภายในปี 2575 นะครับนี่คือของ
ครับ
TGE ครับนะก็ดูนิดหนึ่งตัวนี้ถือว่าผู้ที่ถือว่าผันผวนนะครับนะก่อนอันนี้ขึ้นมาเยอะนะแต่ตอนลงเร็วมากแป๊บเดียวลงมาเลยแต่ช่วงนี้ช่วงหลังก็เป็น
ที่ อ่า ครับ ครับ
sideway แต่ที่สำคัญคือแต่ผมก็แปลกอย่างนะเพราะลงมาปุ๊บเนี่ยดูให้ดีนะ ช่วงที่เล่น volume มาแต่อย่างนั้นมา volume ไม่มีนะ
ครับ
แต่ว่าเล่นแบบนี้เหมือนก็เล่นกันเฉพาะกลุ่มนะ มันก็มีแฟนคลับขาประจำว่ากันนะครับนะนั้นใครจะเทรดก็ติดตามแล้วระวังกันที่ดีนิดหนึ่งแต่เพราะหุ้นมันจะเปลี่ยนผันผวนค่อนข้างจะมากสำหรับตัว
อืม ครับ ครับ
GE นะครับนะส่วนของตัวหุ้นเช้านี้ที่มีการซื้อขายหนาแน่นนะฮะก็เป็นตัวของK-Bank นะ 123.5 ลบไป50
ครับ
ตังค์ครับถือว่าใครเอา X มาก็โอเค
คุ้มมากๆนะครับ
ถือว่าไงคุณวัดมาแล้วเพราะว่าคือว่าผมว่านะ
ครับ
ถ้า earning ไม่ออกมานะก็อาจจะติดลบเท่ากับ X ก็ได้นะครับนะถือว่ามี
ครับ
earning ออกมาแข็งแกร่งก็เลยค้ำไว้ราคาก็เลยไม่ลงนะครับนะแล้วก็วันนี้จัสมินครับก็มีข่าวเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนะครับ
โอ้
3.35
โดดแรงมากเลยนะครับ
บาทบวกไป50 ตังค์นะครับนะ
ครับ
แล้วก็ SCB ครับ105ครับวันนี้บวกไป2บาทนะครับแล้วก็ตัวสผครับแล้วก็158.5ครับลบไปบาท50นะฮะก็ยอดนิดหน่อยแล้วก็ CPO วันนี้ก็บวกมา50ตังค์นะครับ
ครับ
55.25 ก็นิดหน่อยครับนะแล้วก็ตัวที่มีผลกระทบคือตัวของ AOT อันนี้มาเลยนะฮะวันนี้บวกแรงนะบาท75เลยนะ
ครับ
2จุดกว่าตัวเดียวเลยนะครับนะแล้วก็มีกราฟไฟฟ้าเริ่มกลับมาใหม่เพราะราคาน้ำมันเริ่มผ่อนคลายขึ้นนะครับนะก็เลยบวกว่าใหม่บวกไปบาท25ก็ถือว่าโอเคนะเพราะตอนลงเร็วตอนนี้ฟื้นก็ฟื้นมาระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับ กลับมายืน 40อีกรอบ
บวก 1.21 จุดนะแล้วก็เดลต้านี่บวก1บาทที่ถือทรงๆนะครับแล้วก็
ครับ
KTB ก็วันนี้บวกแรงครับ60 ตังค์นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันก็อยู่แถวนี้แหละแล้วก็พอ
ครับ
X มาก็ถอยลงมาแต่วันนี้ก็ขึ้นมาใหม่ก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะครับนะบวกมา 0.69 นะฮะจุดฮะแล้วก็ CPX ก็บวกมา75ตังค์นะฮะ 0.65 จุดก็ถือว่าทรงๆแหละบางตัวก็กลับมาที่เดิมนิดหน่อยนะครับนะแต่ยังไม่ถึงกับที่เดิมก่อนที่ลงไปแรงๆในช่วงที่ผ่านมานะครับนะผู้งานคือยังมี
ครับ
rebound สู้ว่างั้นดีกว่านะครับสำหรับตัวหุ้นพวกนี้นะครับนะเอามาดูคำถามต่อดีกว่านะฮะ นี่ค่อนข้างจะดูเงียบๆนะฮะสผซื้อถือได้ไหม
ครับ ครับ
ผมมองว่าถ้าคุณจะซื้อถือเนี่ยคุณต้องรอข้างล่างน่าสนใจกว่านะครับเพราะวันนี้มันขึ้นมาแล้วแล้วก็ว่าขึ้นมารอบนี้มาแถว160
ครับ อืม
บาทกว่าๆบวกลบนิดหน่อยอย่างเนี้ยสังเกตว่ามันจะถอย
อืม
นะครับ จะถอยลงมานะฮะ
ครับ
แล้วจังหวะนี้ผมว่าถ้าคุณจะซื้อคุณรอข้างล่างน่าสนใจร้อยมันพักลงมาเลยจริงๆน่าสนใจกว่านะครับ
อ่า ครับ
ชุดนี้มองรับอยู่ประมาณ157กับ154สตัวของสผโดยเฉพาะแถวข้างล่างน่าสนใจกว่าย้ำนะข้างล่างน่าสนใจ
ครับ อืมแนวตั้งรับครับ
ข้างล่างน่าสนใจกว่าครับแล้วก็อะไรฮะ AAI ฮะ อันนี้ก็ trading แค่ตามราคาเฉยๆแต่ผมดูแล้วผมว่าผู้อาหารสัตว์เนี่ยผมว่าเล่นเนี่ยก็แล้วแต่นะก็เล่นไหวไว้ก่อนดีกว่า
ครับ อืม
นะ คือโอกาส rebound มีแต่ผมว่ามันไม่ค่อยอะไรถ้ามากนะ เป็นเรื่องเนี่ยเบน474นะ รับอยู่4.40 บาท
ครับ
ก็ตัว AI นะครับ เล่นสั้นๆนะฮะพูดง่ายนะครับ ก็อาจจะกระแสคือไอตัวบาทมันอ่อนนะอาจจะหนุนขึ้นมาครับแต่เราก็ไม่รู้ต้นทุนมันเป็นยังไงต้นทุนสูงต่ำหรือเปล่าไม่รู้นะฮะคือว่าเราไม่ได้ดูตัวนี้เท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ดูทรงแล้วก็ถือว่ามี rebound อยู่นะครับ เดลต้าเขาตอนนี้ไหวไหมครับ คือคุณจะเข้าเดลต้าตอนนี้หวังว่าไหวไหมเนี่ยคุณต้องดูฝั่งอเมริกาให้ดีนะ
ครับ
หนึ่งถ้าดอกเบี้ยเขาไม่ลงเนี่ยคุณระวังนะหุ้น high growth ไม่มานะฮะฝั่งพูดถึงฝั่งอเมริกาไม่ใช่บ้านเรานะฮะหุ้น
อืม จริงครับ
high growth จะไม่มาแล้วก็ที่กันช่วงหลังมานี้ หุ้นพวกหุ้นกลุ่ม tech ในตลาดนี้เนี่ยโดนขายหนักนะฮะ
ครับ
เรียงมาเลยฮะล่าสุดจะเป็นใน
จริงครับ
Netflix นะฮะแค่ประกาศว่าจะไม่เปิดเผยคนที่อะไรฮะ subscribe เขาอะแค่นั้นเองนะฮะ
ครับ
แค่นั้นเองนะไม่ได้บอกกันนี่ไม่ดีไม่ใช่นะแค่บอกไม่เปิดเผยโอ้โหโดนเลยนะครับนะ
ครับ อืม
ระวังให้ดีหลายตัวช่วงนี้โดนเทหนักนะครับในกลุ่มของพวกตัวใหญ่ในกลุ่มของพวก NASDAQ นะครับแต่ผมบอกจริงๆแล้วผมว่าไม่แปลกใจเพราะว่าหุ้นขึ้นมาเยอะ
ครับ ครับ
มันขึ้นเยอะก็ทำก็โดนเหตุของการมาขายแล้วก็คราวนี้กันบ้านเราเนี่ยเป็นแค่ตัวตามนะฮะเราไม่เพราะว่าเราไม่ได้มีธุรกิจเป็นพวก AI แบบนั้นนะครับนะ
ครับ
งั้นวันนี้ไม่ได้เล่นตัวตามถามผมนะราคาหุ้นก็แกว่งไปตามกระแสนะครับนะและที่มันคือต้องรอดูงบนะออกมาเป็นไง ถ้างบปีแล้วก็รู้สึกจะผิดหวังนะฮะแต่งบปีไตรมาสหนึ่งนี้ต้องมาดูครับถ้าการนกกระเตื้องขึ้นก็โอเคถ้ายังไม่ดีก็อาจจะฟุบไปได้เหมือนกันนะครับนะแล้วถ้าถามผมเนี่ยผมว่าวิก็คงรอดูงบดีกว่าถ้าถามผมนะ
อ่าครับ ครับ ครับ
เราดูงบแล้วค่อยเล่นดีกว่าน่าสนใจกว่าถ้าตัวเดลต้านะครับ
ครับแล้วก็โลเดิม 67.5 ของเมื่อวันศุกร์นะตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับ
ใช่ แล้วก็ปตทฮะปตทนี่ sideway นะ
การ sideway แต่เริ่มกลับมากรอบล่างแล้วนะ
เดี๋ยวก็ไม่ซีเรียสอะไรกับมันนะผมว่าพูดมันสไตล์นี้อยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ขึ้นลงเนี่ยให้กรอบระบาดนะวันนี้ก็มองรับอยู่33ต้านอยู่34 34 มอง35อะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับ เล่นเป็นโซนนี้ครับ
เล่นกันไปแคบๆนะปตทนะฮะซื้อแล้วถ้าคุณซื้อแล้ว แบบกะหวังขายเลยผมบอกเลยผิดตัว
ครับ
นะครับนะคุณซื้อแล้วคุณต้องถือรอหวังเข้ามาแล้วคุณค่อยขายแต่ขายไม่ได้กรอบไม่ได้เยอะอะไรนะแต่แน่นอนว่ามันหุ้นมันตกเขาก็ตกน้อย
ครับ
นะครับนะก็บอกอย่างนี้กันก็คือเล่นกันในกรอบแคบสปทนะครับนะถ้าคุณจะชอบความหมู่บาคุณต้องไปมองสผ
ครับ
เบี่ยงกว่านะครับนะ
ดีกว่าครับ
ช่วงอ่อนตัวน่าสนใจแล้วขายช่วงเด้งแรงก็มองขายรอบไปก็น่าสนใจอยู่นะครับนะ ครับไม่มีเลยนะฮะโอเคฮะหมดแล้วลาไปก่อนผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ